แก้บนค่ะแม่
มาแก้บน
แก้บนอ๋อค่ะ ซึ่งขอความสำเร็จใช่ไหมคะแม่ ประสบความสำเร็จ
อย่าบอกให้กระโดดน้ำ
มาโดดน้ำ วีนไม่ ไม่
โดดน้ำมันต้องลำให้เขา
ลำก่อนแล้วก็โดดน้
นะ
ก็จะลำ
เมื่อกี้ไม่ให้ฉันถูกหวยฉันก็เลย
อ๋อแต่เมื่อที่แล้วยายได้เยอะไหมคะโชคหมานเยอะไหมพ่อ
อย่าเปิด
พอได้อยู่ได้กินนะครับ
อ๋อ
699
ชมไปน้ำกันนะคะพี่น้องเด้อบรรยากาศสดๆนะคะคุณยายมาแก้บนนะคะมื้อนี้งวดที่แล้วประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะ ทางด้านโชคลาภโชคหมานนะคะพี่น้อง ห้ามกระพริบตานะคะพี่น้องเด้ออย่ากระพริบตาเลยนะคะพี่น้องสวัสดี
มาแล้วเด้อลูกหลานของเดินมาแล้วตาเอ้ย จะให้เปิดไม่ลูกเนี่ย
เปิดวันนี้
สาม ตัวเปิด
เปิดพรุ่งนี้ดิ เปิดวันนี้ยังไงบ้าง หวังไม่ได้ชื่อเลย
ดีใจลูกหลาน
เปิดเลยครับเปิดวันนี้เลย
เปิดเลยค่ะพ่อเปิดเลยพอดีมาทางไกล
มาไวเลยโอ้
ดีใจลูกหลานมาลูก เอา ก็ ให้ร่าง
อย่าเสียเที่ยวเอาวันนี้เลยเปิดวันนี้เลยครับ
ตาด้วยนะ
ใจเย็นครับใจเย็น
แล้วก็กระโดดน้ำด้วย
กระโดดน้ำด้วย
ใจเย็นใจเย็น
วันนี้มีทีเด็ด
ตั้งหลายปิดเขาทำไมเปิดไปเลย
ผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิด ให้ลูกหลานเด้อตายายลูกหลานมาจากสูงเนินแล้วเด้อมาตามคำสัญญา
มนต์เปิดวันนี้เลยเจ้าค่ะ เปิดวันนี้เลยเจ้าค่ะ
วันนี้ยังไม่ เปิดไม่ได้
เพราะว่าลูกหลานมาจากทางไกลจะได้ ขอพึ่งบารมีด้วยเจ้าค่ะ
เปิดเลยครับเปิดเลยสาธุเปิดเลย
ลูกหลานมาแต่ทางไกลค่ะ
จะได้พึ่งบารมีปู่ย่าด้วยค่ะ
ลองทำนะ ตาเอ้ยลูกหลานมาจากสูงเนินแล้วเด้อคำสาบานที่ลูกหลานให้ไว้จะมาขอบุญบารมีถ้างวดนี้งวดที่สามถ้าลูกหลานถูกเป็นล้านลูกขอเป็นล้านแล้วจะมาหารถแห่มาเล่นในที่นี้ พอตาสัญญาไว้ว่าจะให้งวดที่สาม พอลูกศิษย์ทุกคนยังไม่ได้เลยได้แต่ล่างแต่ล่างขอให้ล่างงวดนี้ล่างถูกตั้ง70,000ปิดเขาทำไม บอกเขาไปก็โกงเลย พอตาไปให้53ตัวเดียวงวดที่แล้ว งวดโน้นงวดแรกตาให้530กับ730สองหาง กลับไปลูกหลานก็ได้เคยได้ชมเด้อว่าจะมาเลี้ยงหมูเป็ดไก่ดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้า แล้วก็กล้วยอันใหญ่ตอนนี้ลูกหลานยังไม่ได้มาเลี้ยงเด้อเลี้ยงแค่นิดหน่อยก่อน สงสารลูกหลาน แล้วที่บนไว้ขอลำสามรอบเด้อไม่ลำเก้ารอบแล้วอย่าให้ลูกหลานกระโดดน้ำเด้อ ขอ
ถ้าเป็นหนูเรียบร้อยเลยว่ายน้ำไม่เป็น
ขอบุหรี่หน่อยลูก
บุหรี่
ขอบุหรี่มีคนมากับแม่ไหม
บุหรี่จ้ะบุหรี่
อันนี้ แม่ไปเอาตัวอยู่ตรงไหน
นี่ได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวกำลังไปเอากระรถ
ตองนะลูกนะ
ใบตองนะครับเด้อ
บุหรี่ใบตองนี่ไง
นี่ได้ไหม
นี่ไงนี่ไงจุดได้
ตาทำไมไม่ชวนคือมาด้วย ตา ทำไมไม่ชวนคือมาด้วย คือไม่มาดิ
จุดได้จุดได้
จุดได้ไหมเนี่ย
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ยายเด้อ
เปียกน้ำอีกแล้ว
เปียก
นายน้อยทำไมไม่
สูบยาด้วยค่ะ
แพงยังไงแล้วก็โอ้ยเวลาอ้วกผมก็ไม่ได้
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
บุหรี่อย่างนี้ได้ไหมครับบุหรี่นี่ได้ไหมครับ
เดี๋ยวกำลังไปเอาครับ
ไปเอาอยู่
เอาบนเลยนะลูกนะพร้อมเพรียงกันรถแห่แล้วลูก
ครับ ผมโทรถามราคาเขาแล้วครับ รอแต่ตานี่แหละครับ
ตัวนั้นเนี่ยลูก
standby รอทุกอย่าง
ไอ้ที่บอกไว้นะครับ
ใช่ลูกเดี๋ยวจะให้สองตัวล่าง
ค่ะลูกหลานถึงจะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญด้วยกันค่ะ
ให้ละสามตัวบอกครับ หรือจะสองตัว
ไม่ได้
บอกลูกหลานแต่จันหน่อย บอกหน่อยค่ะ จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
สามตัวงวดแรกได้ไปแล้วลูก530ลูก
งวดนี้เอาใหม่ครับงวดน้ำแบบงวดที่แล้วเรา
นี่ก็สามตัวลูกนะ
ลูกหลาน
ทำกัน
ไม่ได้ซื้อตา
ตัวเดิมเนาะ
ใช่ลูกตัวเดิมที่ ตาไปหาลูก
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิมที่ตามไปหา
ตัวไหนนะคะ ได้แล้วบอกค่ะ
เปิดเลยตาเปิดเลย
เอาจะโต๊ะอีก
นี่พวกนี้ ให้ล่างลำให้เขาครบ9 รอบนะลูกนะ
9 รอบนะครับ
9 รอบลูกแล้วให้กระโดดน้ำเลยลูก
น้ำมันลึกนะครับผมช่วยไม่ทันนี่ครับ
ไม่ตายลูกเดี๋ยวตาช่วยได้ ก็ล่างบนไว้
ที่คุยกันไว้ก็ให้ดูดน้ำด้วยนะครับที่คุยกันไว้ ที่มา
ตาดีใจที่ลูกนั่งหัวเราะใหญ่เลย
หัวเราะเลย ตาดีใจตาดีใจ
ตาเอ้ยบอกลูกหลานอาจารย์ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกมาเลี้ยงแล้วจะเปิดลูกนะ
จ้าขอบคุณล่วงหน้าจ้าตา
นี่เพิ่งมาถึงลูกมาหาตาก่อนเลย
จ้า
เมื่อคืนไปบอกเลขล่างอีกลูกสองตัวอีกลูก
เลขล่างก็ยังดีครับ
หนึ่งอยู่ท้ายลูก
หนึ่งอยู่ท้าย หนึ่งอยู่ท้าย
หนึ่งอยู่ท้าย
ไม่ไปไม่ได้ไม่ไปไม่ไป
โอ้ยเนาะดีก็ได้เนาะ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเลยยังไม่พอ
หนึ่งอยู่ท้ายแล้วค่ะพี่น้องเริ่มหนึ่งอยู่ท้าย
หนึ่งอยู่ท้ายนะคะตา
หนึ่งอยู่ท้าย
ตาบอกว่าหนึ่งอยู่ท้าย
ตาดูแต่ของเก่าเว้ยต้องดูบุหรี่ไหม
คนโบราณไงเดี๋ยวตาว่าคนโบราณ
พูดสำเนียงของคนตะแบก
อร่อย
คนตะแบกที่
อร่อยยิ่งใหญ่เลย
แซ่บบ่ยายโอ้
สำเนียงคือคน
แซ่บบ่
ดีใจ
ดีใจ
มาจากสูงเนินลูก
มาจากสูงเนิน
มันอยู่เลยไหนมันอยู่รัตนะ
แกจะมาลืมกันทัน
ขับรถทำไว้
โอ้จะมาคนแก่เนี่ย
หนึ่งอยู่ท้ายตัวใดเนาะจะอยู่
นี่อย่าลืมนาย
ครับ
ตาให้งวดนี้แล้วหัวหมูสองหัวเป็ดสองตัวไก่สองตัวเสื้อผ้าช้างมา ขนมหวานเหล้าเบียร์
ครับ รถแห่เนี่ย
แล้วก็รถแห่ลูก ไปเล่นบ้านเราก็ได้ลูก
แล้วแต่ตาแล้วครับให้เล่นตรงไหนเล่นอยู่นู่นก็ดี
ให้ไว้สามตัวนะลูกยังไงก็ออก
ครับ
ให้ไปสามตัว
มันลงแถวนี้มันเล่นยากไอ้รถแห่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิด
พรุ่งนี้เปิด พรุ่งนี้เปิดวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วัน
อาทิตย์พรุ่งนี้จะมาตอนเช้า
พรุ่งนี้มากี่โมงครับจะได้มา
ไม่น่าจะเกิน2 โมง ไม่กลับ
ครับสุราษฎร์อันนี้จะไปนอนรัตนะ
หนึ่งอยู่ท้ายนะคะพี่น้องเนาะวันนี้มากราบไหว้นะคะ ตาบอกว่าหนึ่งอยู่ท้ายนะคะ
ล่างนี่ไม่สวยเลยเนาะตา ลำเด็กกระโดดน้ำนะสัญญากันไว้แล้วอย่างนั้นล่างไม่ให้นะลูกสามตัวลูก หลักตัวนั้นนะลูก ตัวท้ายเต็มที่เลยลูกงวดนี้
ตัวท้ายเต็มที่หนึ่ง
นี่ล่างก็ล้ำเป็นนะลูกนะ
เออเอา
เจ้าปรุงปรุงเจ้าปรุงปรุงโอ้ลำสวย
สวย
โอ้ลำสวยลำสวย
แจกสามตัวก็ขอสองตัวก่อนก็ได้ครับ
โอ้ลำสวยลำสวย
แค่
สวยมากลำสวยมากค่ะ
โอ้ย
ให้หนึ่ง
รับไม่ยังงามไหนว่ารับไม่ผิด
เอาพรุ่งนี้รอลุ้นนะครับพรุ่งนี้คุณตาจะมาลงล่างนะครับพรุ่งนี้ถึงจะเปิดนะครับพรุ่งนี้จะเห็นร่างกระโดดน้ำนะครับ
พรุ่งนี้เช้าเนาะพี่เนาะ
พรุ่งนี้เช้าก่อน2 โมงนะครับ
ก่อน2 โมงเช้านะครับ
แต่ว่าให้มาแล้วหนึ่งตัวเลขหลังสุดคือเลขหนึ่ง หลักหนึ่ง
ตาเอ้ยมาแล้วเด้อลูกหลานมาแล้วเด้อถูกสามตัวสองตัวสองงวดซ้อนตาเดียวเองบอกลูกหลานได้ตามมา พรุ่งนี้จะมาเลี้ยงเด้อ โอ้ ใจค เดี๋ยวถ้างวดหน้าจะหารถแห่ให้จะเลี้ยงหมูเป็ดไก่ดอกไม้ธูปเทียนเลี้ยงพ่อเลี้ยงเหล้าเบียร์ผลไม้ สิ่งทุกอย่างช้างม้าจะเอามาถวาย ตาทั้งสามคนที่ช่วยลูกหลานของงวด ลูกมากันอย่างลำบากเด้อดีมากันอย่างลำบาก ตาช่วยลูกหลานด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกหลานจะมาเลี้ยงเด้อ2 โมงหรือ3 โมงเช้า ช่วยเหลือด้วยเด้อ
สาธุ
แล้วไอ้เบียร์เบอร์ก็ให้เลี้ยง
ได้ทุกอย่าง
ได้ครับ
ได้ทุกอย่างเลยได้ทุกอย่างเลย
สาธุสาธุ
เลี้ยงเบอร์อย่างดีเลย
ที่อยากได้ที่สุดคือ